ลุงจิมมี่นะครับร้านลุงจิมมี่ครับ ลุงจิมมี่พาเที่ยวครับ อืม อืม
ผักไหมใส่ด้วย
อืม
ผักธรรมชาติ
อืม
ของกับเขาเราไม่เคยกินนะ เขาบอกกินอร่อยมาก
เยี่ยม อร่อย
ต้มปลา แซ่บ
เนื้อปลานางมันก็จะขาวๆอวบๆอืม
ปลานางเลยค่ะ เนี่ย
ตัวเท่านี้ อืม
ปลาเนื้ออ่อน
อืม ไม่ไหวแล้ว
ทำไมช้อนเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมช้อนเป็นอย่างนั้นล่ะ
เมนู เที่ยงนะครับข้าว ข้าวสวยข้าวกล้อง ต้มปลานาง ใส่ปลาแห้งด้วยนะครับ มีผักชะอมด้วย หลากหลายผักแล้วก็ ส้มตำตำเองนะครับ มาครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อันนี้อันนี้ผมทำเองนะ ทำเอง แต่ว่าพอดีนึกขึ้นได้ว่าเออเราต้องมาทำ ทำเอ่อ ถ่ายคลิปลืมก็เลย พลาดเลยแต่ตอนแรก เริ่มตั้งแต่ไปเอามะละกอแล้ว มะละกออยู่ข้างบ้านนะครับ อุ้ยฝนไหม ฝนฝนฝนอุปสรรคจังเลยวันนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ อ่า มา โอ้ วันนี้เขาบอกว่าฝนจะมา เท่าไหร่นะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่ใช่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว น่าจะแปดสิบแล้วนะครับ มะละกอห่ามๆนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเราก็ มะละกอ บักฮุงเฮิม ผู้ชายก็ทำกับข้าวเป็นนะทุกท่านนะ เซฟครับเซฟเซฟเซฟกับ เซฟ เซฟ โคก โคกเล็ก <laughs> นะ โอเคนี่เสร็จแล้ว อันนี้ใส่พริกครับใส่พริก มองเห็นไหมเนาะไอพี นี่ใส่พริกนะครับพริก พริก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  พริก พริกประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบลูก ยี่สิบเม็ด ครับเสร็จแล้วก็ กระเทียม ตอนแรกว่าจะซื้อ กำลังจะให้ลูกสาวสั่งส้มตำให้หน่อยก็เลยว่า ถ้าสั่งส้มตำก็คงไม่เอา ไม่เอาอ่า มีดบ้านนี้ไม่ค่อยเข้า <laughs> คือคนที่เขาฝน ฝนพร้าฝนมีดเนี่ยเขาเมื่อก่อนมีอาชีพนี้เนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมันไม่มีแล้วอ่ะ นะ น่าจะสาบสูญแล้ว มีประมาณ มีดมีประมาณสิบด้ามอ่ะสิบเล่มอ่ะแต่มีแต่ ไม่คม นะ สอง อันนี้เป็นกระเทียม จากเพื่อนบ้านนะทุกท่านกระเทียมหัวใหญ่ๆนะ วันนี้แม่ครูก็กำลังทำเสียงอาจจะเบานิดนึงนะ แม่ครูกำลังทำ เอ่อเพาะขี้ปลานะ กระเทียม อ่าถ้าเป็นที่ร้านเนี่ยเขาจะไม่แกะทุกท่านเขาจะไม่แกะเปลือก ไม่เปลือกแกะเปลือกกระเทียมเปลือกกระเทียมขาวๆเนี่ย บางทีมีเชื้อรานะ มีเชื้อราและเวลากินมันเสียอรรถรสนะ มันมีเปลือก เหมือนทำกับข้าวเหมือนกันอาหารตามสั่งเหมือนกันถ้าใส่เปลือกด้วยนี่ เวลากินมันจะ มันจะ มันไม่ย่อยอ่ะผมว่านะมันจะรำคาญนะผมว่า เอาแล้วท่านผมไปใส่ไปใส่มะละกอก่อนแล้ว <laughs> มันก็เลยลื่นแล้วแบบนี้นะ ทุกท่านถ้าดูคลิปนี้เสร็จก็ แปลว่าลุงจิมมี่ต้องไปไลฟ์ ไลฟ์ขายทองเด้อ วันนี้นัดกันประมาณบ่ายโมงแต่ว่าเนื่องจากว่า ทางร้านเขามีลูกค้านะ นะเขาก็เลยบอกว่าบ่ายๆมาก็ได้นะ ส่วนอินทผลัมนะครับ ได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะครับ จำนวนสี่กล่องนะครับมีอบแห้งสองกล่องแล้วก็ สดสองกล่องนะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ กล่องละ สองร้อยยี่สิบบาทครับส่งฟรี นะครับ ทั่วไทย ขออนุญาตใช้มือเด้อล้างมือมาแล้ว มะละกอหามๆลูกเล็กๆแต่ว่าหามแล้ว เมื่อก่อนเห็นแต่ เห็นแต่สาวมนเนาะสาวมน สาวมนพี่ชัยอ่ะ แกชอบตำให้ให้คนอื่นทานอ่ะ ให้คนอื่นกินอ่ะนะ น้ำใจงามมากเลยทำแต่ให้คนอื่นกินอ่ะ นิสัยดี มีน้ำใจ มีดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ปกติแล้วเขาต้องใส่เปลือกมะนาวด้วยเนาะแต่ผมกลัวมันขมอ่ะ เอาใส่ชิ้นหนึ่ง มะนาวเยอะๆ สาแต่งตัวกำลังจะไปไลฟ์สดขายทองแล้วนะ เผอิญว่าตัวเองก็ยังยังไม่ได้กินข้าว ว่าจะสั่งส้มตำแล้ว แม่ครูบอกว่าเครื่องก็มีทำกินเองเลยนะจัดเลยครับ อ่า ฝานเอง ตำเอง แล้วกอก็ไปเอาอยู่ข้างบ้านมาเอง เอ๊ะมะกอกนี่ใส่อยู่บ่มันจะขมนะ ไม่ชอบเท่าไหร่ มันจะ จะเสียรสชาตินะ มีดไม่เข้า ฮะ ทำอย่างนี้เลย ไม่ได้ใส่ชูรสนะทุกท่านนะ ไม่ใส่ปลาร้านะ นี่สีสันดูสีสัน สีสัน ใส่น้ำปลาหน่อยครับ น้ำปลาอย่างดี หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
นี่
นี่มาแล้วผักครับผักมาแล้ว
มาแล้วจาน จานทำเสร็จแล้วทำเสร็จตรงนี้นะ อืม โอ้ยพ่อครัวหัวป่า พ่อครัว
โอ้ยไม่ได้ถ่ายลงแอปฟ้าเลย
ทำไมอ่ะ เตี้ยป่ะเนี่ย
มันมันได้ไม่ได้เพิ่งจะขยับขยับแล้วมันจะลง <laughs>
ก็คือหอมแต่ มะกอกก็ใส่เป็นลูกเลยเหรอ โอ้โห
ขาดแต่มะขามอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องมันเปรี้ยวแล้ว
ไม่มันจะอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมะกอกมะนาวมะเขือเทศนี่ใส่มะขามอีกเหรอ
ใช่ต้องครบเลย
โอ้โห ไม่ได้
เดี๋ยวชิมก่อนนะ ชิมก่อนนะ อืมอืมอืม
อืมเอาเลย อืม มาแซ่บหลายเถอะ จืดหรือเปล่าวะ อืม
จืดป่ะ
อืมจืด ใส่น้ำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หนึ่งสองสาม
อีกจืดหนึ่ง
บอ
จืดเหรอ
มันต้องอย่ากินเค็มหลาย
ไม่มัน
ใส่มะนาว มันจะเพี้ยนรสชาติมันจะเพี้ยน ฟังเสียงครับฟังเสียงจวกจวกยวกยวกยวก ดูสีสันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเด้อเวลาผมตักลงเสร็จเด้อ ท่าน โอ้ โห โอเคทุกท่าน เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ ตำมะละกอไข่เค็มนะครับ